พระอาจารย์พร้อมด้วยทีมงานเยาวชนและอบรมสามเณรจังหวัดลพบุรี ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในอำเภอชัยบาดาล และโรงเรียนที่เคยไปจัดกิจกรรมที่อำเภอพัฒนานิคม เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักเรียนชายเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยครั้งนี้ได้ลงพื้นที่โรงเรียนอนุบาลท่าหลวง โรงเรียนวัดหนองนา โรงเรียนซอย ยี่สิบหก สาย สี่ ซ้าย โรงเรียนบ้านวังก้านเหลือง โรงเรียนบ้านเกาะรัง และโรงเรียนม่วงค่อม ซึ่งพระอาจารย์ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมทั้งรายละเอียดต่างๆระหว่างเข้าร่วมโครงการ โดยในครั้งนี้มีนักเรียนแต่ละโรงเรียนให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการหลายคน ในส่วนของครูต่างก็ตอบรับและสนับสนุนให้เด็กๆเข้าโครงการ เพราะเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน ให้มีความรู้ควบคู่ศีลธรรม และการที่น้องๆได้เข้าร่วมโครงการช่วงปิดภาคเรียนนั้น เป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า รู้จักบาปบุญคุณโทษ และมีธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะ